ที่โดนหอมแก้มคนแรกใช่ไหมจะเคลียร์ใช่ไหม
คนแรกเลยนะฮะ
ทำไมไม่เป็นผมบ้าง
แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ผมสมศักดิ์ ลิ้มโสภิตพันธ์นะครับ
ครับอันนี้
อดีตเคยเป็นอาจารย์สอนแผนกเทคนิคสถาปัตย์
อ๋อเป็นอาจารย์สถาปัตย์
ครับ
อาจารย์นี่มีความสามารถในการเล่นมายากลที่แบบว่าเป็น close up ก็ได้
ก็ระยะใกล้ๆ แล้วก็สอนเด็กๆปกติซอสเนี่ยอันนี้ภูเขาทองหนัก
งั้นเดี๋ยวขอ มีอะไรบ้าง ซอสซองนะซอสซอง
เวลาคุณวางแล้วต้องจม
ครับ
แต่ถ้าคุณมีพลังจิต
ใส่ไปใน
ถ้าพลังจิตของคุณถึง
เออมันลอยขึ้นจริงๆด้วย
อยู่ในน้ำนะฮะ
จม
สั่งให้ลอยให้จมได้เหรอครับอาจารย์
สั่งให้หมุนยังได้
หมุนได้ด้วยเหรอครับ
หมุนได้ด้วยเหรอ
เอาไหนไหนลองสั่งให้หมุนหน่อยฮะ
ต้องฮะ
ครับ
ต้องถือนิ่งๆนิดนึงนะฮะกล้องจะตามไม่ทันฮะหมุนหมุนหมุนจริงด้วย
ครับ เอาหมุนแล้ว
เออ
สั่งได้ขนาดนั้นเลย
ดึงลงดึงลง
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 อ๋อ
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงขึ้น อันนี้ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นกระป๋องจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องเป็นกระป๋องใบนี้ก็ได้นะใบไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็น้ำใส่
ครับเอาน้ำใส่กระป๋องนะฮะ
ดูดีนะครับ
นี่เทน้ำไปแล้วนะฮะเอาก็ไหลหมดเลยครับ
กางเกงนี่ครับ
สั่งหยุดได้เลย
เออ
อ๋อ
ไหล หยุด บางคนนึกว่าอาจารย์แล้วมันมีน้ำเปล่า ก็ดูสิครับมีน้ำไหมครับ
มี ตะกี้เทอยู่อ๋อ น่าสนใจฮะ อันนี้ไปปรับใช้กับชีวิตคู่ได้นะฮะ
บอกก่อนเลยว่ามายากลชุดนี้ คิดขึ้นมาเองตัวนี้ ใครสนใจชุดนี้
ครับ
5 บาทครับ
อ๋อ
ค่าวิชา
5 บาทนี่ให้เชือกด้วยนะครับ
ขอให้เชือกด้วยเหรอฮะ
โอ๊ยทำไงอ่ะอีกที
เฮ้ยทำงี้ได้เลยเหรอฮะ
แล้วสอนแล้วผมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเรียนกับผม ถ้าทำไม่เป็นคืนเงินครับ
อาจารย์คิดแค่ 5 บาท
แล้วแถมเชือกจริงๆไม่ได้พูดเล่น
อาจารย์เชิญสนใจไหมครับ5 บาท
แต่เป็นเชือกเส้นนี้นะครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีอาจารย์ มันมาลดขนาดอ่ะ
ก็ 5 บาทไงครับ
5 บาท 5แล้วนี้มันทำได้เหรออาจารย์
อันนี้ก็มันก็ต้องได้สิครับคือหลักการทำนั้นมันไม่ยากงั้นขอสอนได้ไหมครับสอนเลยนะครับ
ทำได้ฮะ ได้ครับ
ครับ
เอานิ้วชี้ตบ1 ใน 4 1 ใน 3แล้วก็ตวัดค่อยๆ
อ๋อ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
อาจารย์ขายอะไรนะ5 บาทเหรอครับ
อ๋อถ้าเป็นเส้นเล็กนี่5 บาทครับ
ครับ ผมนี่เลยผมต่อเหลือ3.50
ก็คือ
บาทพอ เดี๋ยวดูนะฮะ
ของคุณปุ้ยนี่ขี้โกงแล้วจับเห็นเลยอ่ะครูปุ้ยถือก่อนถือก่อน
ไปบอกเขาดิโอ้ ครับ
อาจารย์เชียงว่าผมผูกก็ยังครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
มั่นใจนะครับ
อืม
มายากลเขาหลอกนะครับ
อืม
ก็ผูกแล้วนะฮะ
อ่ะผูกยังครับ
ถูกแล้ว
ชัวร์นะครับดูดีนะ
อ่า
เงินพี่รอดเลยอันนี้
ครับ อันนี้พี่รอดครับ อาจารย์กระเชนตาฝาดผมยังไม่ได้ผูก
เออ เออ
ขอสอนหน่อยนะครับสอนเลยตอนนี้
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ถือนิดนึงครับขวาทับซ้าย
ได้ครับ
ครับ
ขวาหมุนนะครับ
ครับ
อ่า
ซ้ายทับขวานะครับ
ครับเงินพี่รอดเลย
เอาซ้ายหมุนนะครับ
ถ้าเรียนลูกเสือ
ครับ
อันนี้คือเงื่อนพี่รอดมือขวานะครับชี้หน้าตัวเอง
มา ครับ ครับ อืม
ลอดรูล่างออกด้านขวานะครับ
ครับ
ลอด รูบนซ้ายนะครับ
อืม
ออกด้านขวา
อืม
แล้วดึงอย่าผิดรูนะครับ
อืม
ถ้าผิดรูไม่ได้ผมมีเยอะเลยนะครับ
อืม
และค่าเรียนผมบอกเลยว่าถูกมากๆบางคนบอกอาจารย์ได้อะไร
อืม
ทดแทนคุณแผ่นดินครับ
โอ้เยี่ยม
อ๋อ คืนกำไรให้กับเยาวชนนะฮะละฮะ
อ่า